จ้าสวัสดีจ้า มากินข้าวซุ้มพี่ซุ้มน้อง
โอ้ยห้ามไว้เนี่ยเฮาตะโนดมือ
ลาบงัว
อืม
ขวานแมงกีซ้อนติน่ะต้มไก่โอ้ยหลายอันหลายอย่างเผื่อลาบงัวจ้ามาพี่น้องฟัง
ทอดค่ะทอดค่ะ
อ่ะเร็วมา
ไทยฟังลาวต่างประเทศ
เฮ้เร็ว
ฟังลาวก็สบายดีมาจ้ามามา
ไล่เป็นอีหยังแน่
ยับลงมา ยับลงมา
นั่งดีๆ
อ่าบีขมๆนะครับเด้อแซ่บๆนัวๆจากครัวพญาไหมครับ
ลาบ
อืม เดี๋ยวยุทธจะ
มาจ้ามามามากินข้าวน้ำกัน
พ่อ
โอ้ยจันเดได้ไปน่ะ
มื้อนี้โซกหมานจ้าโซกหมาน
ถึงเรียกสุคน
มีแตะพูดถือเลข
สิบสี่ขาเพราะเป็นพระตาย
เสนอไปน่ะเมนูพิสดาร
อืม
แมงกีสอนทอดแมงกีสอนจ้าทอดแมงกีสอนกับซอยหางซอยหาง
กินให้เพิ่นเบิ่งเป็นแซ่บเลย
อ๋อกินเท่าไหร่
กินบัดเนี่ย
มันจะบ่ได้กิน
เอานี่มาให้ยายสมจะนั่นดูเลยกินดิบ
เกี่ยวของเราแก้ว
ให้ไปขวาจังไหนเนาะ
เออของเรามียาเออโอ้เราพกแก้ว
โอ้ว่าเป็น
เนี่ย
บ่
เอาเฮียเรา
มันสู้เหรอเด้เนี่ยมันสู้เหรอเด้
เดี๋ยวยูทูบเบอร์เนาะ
มันจะยำขาดมันไม่เกี่ยว
บ่มันสู้เหรอเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า อันอีหยังก่อยายสม
เอาไปแล้ว
Channel เว้ย
สมัครสมัคร
โอ้สมัครแค่นี้
อยากว่าสมัคร
อยากบอกเลยว่าเป็น
โอ้ยลืมซื้อจ้าลืมซื้อสมัคร Channel
ได้ยังอ่ะ เอาไปไปอ่ะ
ปิดซะเปีย
มือเกี่ยวกล้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า
เอาหัวอยู่
ครับครับครับฝากติดตามนะครับเด้อ
เอา
อ่ากดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับ
อืม
นี่นะ
เพราะได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับ
ไอ้มันมีเขียวยำ
เขาก็นั่นสิ
มื้อนี้
มีเขียวโคก
มื้อนี้ทีมงานอาสาสมัคร
อ่าคุณครูบ่ไปมื้อนี้วันเสาร์เนาะบ่
ออมขยะ
เอากิน
ได้ไป
ก็เลย
กินเขาไปหนังทั้งวันหง
ไปสอนนักเรียนเด้
หูไข่เนาะ
เจ้
ครูเหนาเนาะ
ปัดตัว
ไม่ใช่วันเสาร์
เป็นครูอยู่พุ่นตัว
พี่นะพี่รู้ว่ากินของมันไก่เด้อ
อืม
อืมผม
บ่ขม
อ๋อ
เจ้
นี่เหรอ
เพิ่นบ่ใส่เจียว
ใส่ทอใส่ทอกันเบิดจ้ะ
เอาเพชรด้วยกันจ้ะ
อืม
อืม
เอาบอกว่ามีทะเลกินได้
ไปขวาแล้วเนาะ
บ่บอกว่าทะเล
ไม่ต้องกลัว
ผักอัน
มันจะ
กินเลย
ผักกระโดน
อืม
สวนน้ำ
ไอ้ก็ติดจำมาซื่อๆนี่แหละ
ผักกระโดนน้ำ กินกับลาบ
เอามาด้วยใส่
มาจากเอ่อเพิ่นไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่
อันขัวหนู
เรียกความเลย
สวนขัวหนู
กินก้อนหนูกินต่อ
เอา
ไปมาอีกไหม
โอ้ยกินจังไหน
ผู้บ่าวติหึ
บ้าครับเนาะ
ฮะ
เป็นผู้บ่าวอยู่
อยู่โดนเนาะ
เพิ่นไล่สดไหม
ใส่สดนั่นล่ะ
อืม
เขาสิกิน
จะบอกไหมเราไม่จะออกกล่อง
เจ้าก็กินโลด
มามามา
ออกมาเหรอ
แม่น่ะ
กินเลยอืม
มึงเด็กปลามามากินข้าว
เยอะต้มน้ำปลาแดกเนาะ
ยักกาเลยเจ้า
มาลงสูงลงสูง
ก็เลยสั่งปลาแดก
ต้มหมาตัวเนาะ
เอาต้องไปแดกใส่อะ
นั่งอย่ามาอย่ามาไกล
กินเลยกินเลยกินเลย
ไปเดียกใส่ปลาต้นเนาะ
ไกลแข็งห่างอยู่
ปลาคอต้นแล้วไหม
อืม
ไปเดียก
อืม
หันหลังมาหาไอ้ายแม่
นี่น้ำยานมเส้นปะ
อืม
อย่ามา
มา
เออ
เข้ามา
กินโลดบัว
เอา
ขอบคุณค่ะ
สิไปหยังอีหยังปลาไปหยังน่ะ
เอามา
เอามาขายเตี่ย
เอามาเลยแกน้ำยาน้ำใจพี่
อืมมา
เออ
เอาให้เขาก็ได้เอาให้
ก้อน
เอามือเขียนมือเขียน
เสื้อ
ไอ้
เอา
ไม่อยากแต่ว่า
กล้องเขาแม่มันไม่เปียง
เอาใส่กระตาไว้
หอมมากล้องเขายางมันไม่หอม
อิหยัง ไปพุ่นได้ไปบ้านไหนหนอมเพชรกันพุ่น
มันแม่ บ่แม่นมันสิเหมิดบ่มันสิบ่เหมิด
บ่เป็นบ้านเขาดอกนะเขา
นะ
ไปนะ
ไปนะไอ้หนอม
อืมเดี๋ยวกินมัน
อืม
ขนมเส้น
ยังมันหนึ่งเลย
เอาไปกินไก่ย่าง
น้ำยา
อืม
เตรียมมาไหมเอ็ม
ไก่ย่างอ่ะ
พอบ่นี่อยู่หันเหลืออยู่สองตัว
ไก่ มากินแมงกีซ้อนน่ะ
มาน่ะ
อายุ
เอา
เฮ้ยเตยไปแต่
ไอ้อะไร
ฮะ
เฮ้ยเตยอยู่บ้าน
ไปใส่เปียกยังว่าสูงหุ่นหัวอยู่เนี่ย
เพี้ยนเต้ยอ่ะ
หมูสิ
อืมแบบน้อยเลยมันแซ่บ
หมูครับ
เฮ็ดเอาได้เนี่ย
ลาบหัวแซ่บอีนี่แหละ
แซ่บนี่ล่ะจะไปเปิดร้านน่ะ
แต่หักตอนใหญ่โพด
อืม
ไอ้แซ่บแต่ว่ามัน
อย่าตอนหน่อย
อืม
น้องหาตอนน้อยๆบ่พอ
ร้านเลยเปิดได้เลย
บ่แม่น
ให้อ้ายใหม่
ไอ้กันนะว่าซ้อนนะว่าซอยห่างเราสั่ง
ไอ้ยังบอกว่า
เราสั่งซอยห่าง ซอยห่างแล้ว
กินแล้วนั่นซอยห่างนะเขาเรียกว่า
ซอยห่างเป็น
มาแม่
ซอยห่างนะเนี่ย
หยังกับอุบาทโพดเนาะนี่เนาะ
ไป
ซอยห่างแม่
มันถือเลขกูเลย
แม่ยังหมายเขาก็นั่งเฮียงกันค่ะ
ยังเลย
เจ้าก็บอกไอ้มานั่งใกล้เนาะ
เว้ย
เห็นว่าสู้จอนว่าสิ
เฮ็ดวึ่งวึ่งอยู่ไว้ล่ะ
เออ
ไอ้นุ่งส่งนุ่ง
บ่บาปแล้วเนาะ
เอาส่งมามากิน
เสียเบอร์ เอ็มได้เด้อเบอร์แอล ได้เด้อ
หน่วย มันนั่งแก้มผู้หญิงอยู่แม่เนาะ
เอา
เฮ็ดจังได๋ซั่น
เอาผัวกับเมียกันนั่งใกล้กันตัว
เออ
ก็ไปเข้าก่อน
ก็นอนก็นอนกันอยู่เนาะ
มากินข้าวมากินข้าวต้ม
ต้มก็มีได้เอ็ม
นั่น
เอา
เรื่องดิ
เอาเนี่ยเอ็ม
กินได้
นี่หมายว่าไอ้เป็นบ้ามาต้มข้าวต้มตั้งตีสี่ไอ้เป็นบ้าไอ้หลีไอ้อยากกินไอ้บ่เลยว่าได้กินซ้ำ
อีหลีเด้ ผมบ่เคยว่าเมียสิไปเข้าครัวหยังปานนั้น
ซ่อนปลาแดก
สมหมูมาเทให้เรากินดูหาอ้าย
ล้างออกก่อน
มันคือเบิดเด้
ข่อยกินแซ่บ แซ่บนั่นเด้อ
เอาไอ้เจ๊โซบี
เอาสมหมูน่ะอ้ายบ่
ไปได้ไอ้
พอดีกับผมง้อปลาแล้วผมมานึ่งข้าว
โอ้แล้วกินข้าวอิ่มก่อนเอามา
บอกเขาว่า
เอ็ม
เขาว่าสิเฮ็ด
นั่นเอาขวดของเราน่ะใส่ยา
เป็นยัง
มันบ่มีโอกาส
พร้อมด้วยน่ะ
เอ็มเบิ่งผลงานปลา
ได้เฮ็ด
หยอดเอา
ด้วยเอ็ม
เขาว่า
ติ
ฮะ
อืม
ซื้อมาโอ้
หลังคาเอ็มปลา
เอาจะคือบ่เว้า
ยซื้อมา
ไปยัง
นี่หยัง
ปลาน้อยปลาน้อย
เอาก็เว้าอยู่นี่เลย
ทอดใส่แก้มหลอกของปีใหม่
ก็เว้าแล้วเด้
อืม
ก็ไม่ได้กินก็แบบนี้
หลังคาไปหน่อย
แม่ง
อ่าถ้าทอดทอด
เออก็ โตกัน
ไปไป
ทอดแก้มหลอก
ล่ะโตกันล่ะ กว่ากว่า
ทำไมเราลุกสู้
แม่งกินซ้อนกับแซ่บบ่รู้
ซอยห่างพี่น้อง
สมหมู
แม่งกินซ้อนแซ่บ
มันเป็นยังไงบ่รู้กัน
เอาลืมใส่เอา
เราก็สิลืมผมกินรถแดงใหญ่อ้ายข่อยอ่ะ
แม่น
มันเป็นแบบนี้ไป
เอามันก็แซ่บแต่แม่งกินซ้อน
แล้วมือตากบ่ได้
โอ้ ยตากกะตากก็ถึงมือ
อีหลี เอามันมาเมื่อคืนนี่น้องน้อง
ตากก็ถึงมือมือนี้อากาศบ่แดด
มัน ตอน
บ่มีมึงวันดอก
มันบ่แดก
ไอ้เก็บเข้าตู้เย็นอยู่
ปลา
ปลามันอา
ซื้อเอาแต่ไม่ขันเอาเองที่แซ่บเลย
นั่น
เอ็มเอาห่วงมาจ้ะ
เอาพ่วงมา เป็นยัง
ได้หยัง มันถึงออก
บง
น้องไม่
บงปลาแดกแม่ยัดก็แซ่บๆเด้
แซ่บ
อืม
ไอ้ลูกกับส้มผัก
แมงตับเต่านะแมงตับเต่า
อืม
ต้มข้าวต้มไว้ให้ใครกินเนี่ย
อันนี้คืออะไร
สมหมูอ้ายข่อยกินนี่ล่ะ
ต้มพี่ต้มน้องนี่ล่ะ
ยังอ่ะ
ยังเกาะสม
สมหมูยาพาแล้วเฮ็ด
บ่ให้ไผกินเด้
ส้มตอนนะคะส้มตอน
ต้มพี่ต้มน้อง ต้มพี่น้องนี่ล่ะ
ส้มตอนนะคะทำเองนะคะ
เอ้
อืม
ย
อืมแซ่บอีหลี
คันกินดิบแล้วมันก็มีอันนี้อย่างน้อย
ย่างเขา
เอา
ขายขี้กระสือ
เกี่ยวห่อเลยว่ะ อืมมันเป็นเกี่ยวจังสิ
แกฝาบุญล่ะ
เอาก็ไปไกลจ้ะ
ไม่ไปบ้านได้
เออ
แล้วล่ะสมหยังสมผู้ใดอีก
สมตวน
ยายพา
ผมไอ้พาเฮ็ด
มันสิอิ่มก่อนน่ะ
ยายพาได้วะ
ไอ้ฉันเนี่ย
โอ้ไอ้เมียเนาะ
พอละเจ้
ไอ้คุณเนาะ
บ่
มันไม่เห็นดีจ้ะ เอ้า
สวรรค์เวียง
อืมบ่เป็นอาหาร
อืม
ผักก็หลายหลาย
เดี๋ยว
เฮ็ดจังได๋เฮาไปอ้อมหยังอะเหรออ้อมปลาไหล
ความหนูตัว
นี่ว่าปลาไหลเนาะแซ่บดีเนาะ
ความหนู
มีหมูเนาะ
ขวหนู
ผักผักผักแม่แม่เนาะ
หาใจจับเอาดิ
เอาใจ
เนื้อซอยห่างไงคำบักตา
แซ่บจ้ะแต่ว่ามันหักแซ่บแม่ยุ้ย
ครับ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันยำบ่ได้น้องน้อยจ้ำบ่เนี่ย
โอ้ย
จมลงไป
เอาคือสิหยังบ่ได้
โอ้น้อง
ไปจ้ำเฮ็ดหยังวะก็
มันแซ่บอยู่เด้
บ่เคยกินซอยห่างจากเทื่อแม่ป้า
คันคันบ่แซ่บเขาไอ้เนาสิบ่จำ
ก็ย้อนผัวปะเดี๋ยวบ่ดี
เอ้า หมายถึงว่า
เอ้ย
เว้าแนวนั้น
เฮ้ยเว้าคือเขาเป็นสาว
เว้าผิดเว้าผิดเด้อสันเด้อป่ามันน่ะ
สัน
เว้าผีเขาลูกหนีเด้อ
บ่ บ่แม่น
ฮะ
อย่าโฆษณาปานนั้น
เออมันออกกล้อง
ว่าน้องโสดนั่นนะ
โอ้โหลืมไปลืมไปขออภัยครับ
ฮอดประเทศลาวพุ่นเลยน่ะ
เราเป็นครูแล้วเนาะบ่ได้อะ
ฮอดประเทศลาวพุ่นเลย
ขอโทษครับ
อย่าอย่าโฆษณาให้น้องโสดปานนั้น
ขอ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 โทษขอโทษไป
เว้า
แบบมัน
อย่าเว้าให้อันนั้นแหละแม่เนาะ
เราเอาใส่ใจเราซื้อเขียวเขียวของห้างหมดแล้ว
แล้วสวด
ทอดเอามันแซ่บเนาะ ทอดอันนี้ทอดแล้วมันแซ่บ
ครับ
เอามันกรอบครับ
อืมจะย่องเหรอ
อืมโลละสองร้อยครับมาเอาเด้อบ้านยายุ
อืมแมงจีซ้อนผู้ใดสนใจแมงจีซ้อนก็
ตอน
ทักได้เด้อ
เอา
ยูทูบ
ค่ะ
เอาเอาเอา
เบอร์น้ำกันนะครับ
ทักยายอันสมัครแชนแนลนั่นล่ะทักแล้วมาโลดเลยไปซื้อให้ดอก
แบบเอาแบบใส่เบ็ดไหม นะ อายุเอาไปเอาไปใส่เบ็ดไหม
บ่บ่ได้
สดๆมันมันตาย
มันบ่ได้ตัวสูตรเพราะว่าเก็บเก็บเราคือยัดตู้เย็นเก็บเรายัดตู้เย็นหลดบ่ได้แต่งไว้
อืม อืมอยู่นาก็มีอยู่บ้านก็มีอยู่ดิเดี๋ยว
ถ้าแกงอะไร
ที่ทำกูเลยบ่ได้กินน้ำเลยบัดนี้
แกงก็
จ้าว่าสิแลกเอาเงินก็บ่ให้
เขาเลี้ยงบ่
แล้วไปไหนเนาะ
แลกเงินนี่
แล้วไปเลี้ยงควายจ้ะ
เอาน่ะไปให้
มึงรู้ป่ะ
แพงหลาย
เอาเขาผูกมาแต่ว่าขนาดทำบ่อยู่ก็คือ
เมื่อคืนถามซื้อว่าใครผมเนาะ
ก็คือต้องไปเลี้ยงไว้หน่อย
เลขใบลอตเตอรี่ไหมผมสิเอาราคาทุนมาแลกให้ไม่ย้าย
พาไปกินคำใหญ่ๆเลย
ซื้อซื้อสิบห้าออกสิบสี่
มันแซ่บ
เพิ่นถือน้ำผมใบหนึ่ง
ไหมเนาะ
เออเอาเบิ่งนี่มาเอาให้เอาเนี่ย
อืม
ผมว่าผมมีจ่ายเงินสดให้เอาบ่ซั่นดอกบ่เอาอยู่แลกเอง
จับปักแตงมา
กันนะ
เองก็ซ้ำเก่าตัว
กัดจะ
กัดแม่บักแตงแม่
กัดรู้ป่ะ
มีตัวมาแลกให้ไหมเห็นบ่
แถวดีอ่ะ
เอากัดเป็นไง
อืม
บักแตงก็สิ
หนูล่ะ
สิโซเอาสองคำนี่เห็นเบิดเด้อ
กัดเนี่ย
มันไม่ได้ปั่นเสียง
อย่ากัดกัดอุ้มอุ้ม
บ่ไปกับลูกเด้อ
เอาหักแล้วมาพี่ดูไปอยู่
ฮะ
อันหักแล้วมาพี่ดู
อืม
เอาบ่ได้กินแตงน้ำหมูตัวแตง
ไปแต่ง
ถุงต้นผู้ใดเฮ็ด
ฝานอยู่ไสวะ
แจงไว้ใต้เหอะมัน
เอาไปดูใต้เฮอผุนสมฟักนี่ล่ะป้าเจ๊พาไปเฮ็ด
อันฝานแม่
ใต้เหอะมันนะ
อันฝานนั่นนะเบิดแล้วจ้ะ
เจ้าฝานไว้เดี๋ยว
ไอ้จะจำอย่างไอ้
หน่วยหนึงแล้วก็หน่วยหนึงนี่
ผู้ซอยคือล้าวค่ะแต่ใต้เหอะพะนะ
โอ้นี่นี่
เหอะไงเหอะคือไปวันแหนี่
เนาะ
ผักมันหลายแล้วว่าใต้เนาะ
เด้อ พักกองบางใหญ่เอิ้นเหอะมัน
คนไปลิ้นเนี่ยเนาะมือเนี่ยเนาะ
โอ้ยมันบ่เห็นหยัง
สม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 
ทำดอกบังงิ้ว
เออสิแมนอยู่
เตรียมลงก็เป็นหลายๆ
อืม
กินข้าว
เก็บขยะ
เอาไปเฮ็ดหยังแม่
กินข้าวกินข้าวมา
เอามา
โอ้ยบ่ค่อยกิน
เออบ่ค่อยมักเขา
เอา
กินแต่ยอดมันเดียว
น้ำกับมี
มียอดบ่ครับ
มีค่ะ
นี่จะน้ำเย็น
บ่อึดบ่อยากดอกบ้านสันนั่นน่ะเอาหยัง
เอาน้ำ
บ่มี
นี่เดี๋ยวต้องหลังกด
หัวปลาว่าขออภัยด้วย
เอาปลาประมาณสิปลา
แซ่บรสแซ่บแซ่บรสอยู่
อ๋อบ่มา
มาเด้อ
เยอะเหรอ
อันนี้งอมาเด้อ
อืม เน้นกลับว่าเน้นเขาเพราะว่าเขาปีนี้เฮ็ดยาก
แกหน่อใหม่เขาอยู่ทางไหน
ทำไมของเขากินดู
มันหวานเนี่ย
บ่แม่นเด้อผู้ช่วยผม
บอกใส่ปากมันแม่นั่นน่ะ
ผมต้องผมต้องปอกมันเรียบร้อยค่อยกินได้ถ้าผมกินหั่นปอกผมบ่กินเลย
ละลายละ
โอ้ยเขาคือบ่กินดิบ
คือผมบ่
เนี่ยเขาจาน
กินดิบมันเสีย
ผมว่ามันเปลี่ยนมือ
จานหนึ่งเขาอั่นมันท่อนด้วยกันเห
ได้แล้วครับยอด
เขาบ่เคยกินดิบ
รอเตี่ย
ยอด
เออตอนแล้ว
เออนั่นดี
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแซ่บอ่ะ
เออ
มามาจับมือกันจับมือกัน
บ่ยอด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 
ก็คือมาเครื่องรถเดี๋ยว
มาจับมือกันเร็ว
โอ้หมายก็จุ๊บจุ๊บก่อน
เอาซื้อมาเครื่องโล
เขิน
ขาเลาะ
เป็นยังดี
เขินอีกแล้ว
ขาเลาะ
มา
ขาเลาะ
มันก็จง
แล้ว
นะ
ขาเลาะ
กินเบิดเดียว
คือต้องละลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหลายเด้อ
เอา
ขาเลาะ
อย่าหลายเด้อ
ยาวเลย
มาใบเอามาใบเอาสันมาใบเอา
มันสิตัดงาน
ขาเลาะ
เอาไปแล้ว
ให้หน้าบิ๊กอยู่
บ่บ่มาใบเอาผมใบ
เดี๋ยว
บ่แก้ว
ผม
เดี๋ยวบี้เอาบี้เอาบี้น้ำยาย
ให้แก้วมันน่ะแก้วมันก็แล้วไป
บ่ก็แก้วเดียวหลาย
มาเอานี่
มีอะไร
หลายหลายเลี้ยงหลายพอครับผมน่ะ
แก้วก็ไม่ได้ไม้ อืมมัน
มาเอานี่น้ำยาย
บ่อันนี้แก้ว
มีแก้วเดียว
ก่อน
อื่นแก้วยาดองบ่เอา
บ่
ปวดหัว
ครับผมผมบ่มีโควิดดอก
มาเอานี่น้ำยายก่อน
เลยบองประเดี๋ยว
ไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ล่ะ
เอาปะเนี่ย
มาทางนี้มาทาง
เอาไป
ถ้าปีใหม่เพิ่นเด้อครู
นี้
ปิด
แซ่บตัวไอ้ก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ล่ะ
เอา
ถ้าปีใหม่เพิ่นบ่งประเดี๋ยว
บองประแดกไปลูกไอ้ก็ใส่กระปุกไว้
ยังมันก็มาต่อยอยู่ยามผู้เฒ่า
เออมีหมูมาจำไอ้ก็จำบ่มีหมูไอ้ก็บ่ได้จำ
ลูกหมาบ้านบ่อยอ่ะ
เพราะ
ฮะ
หมาบ้านบ่
เอา
สงสัย
พอ
กักน่ะสงสัยสิขี่มอไซค์มาไอ้บ่ให้ขี่แม่เนาะ
พอพอพอ
เอาเอา
ไอ้ดงก็
เอา
บ่ได้บ่มีรถปิกอัพบ่มาหรอกว่าซั่น
กินมันกินผลไม้บ่เป็น
ลูกก็ได้
ก็เอาอยู่
มันเคยมีแล้วมันว่า
เอาอยู่แต่
อันนึง
มันบ่มีแล้วมัน
ว่าบ่กิน
บ่อยากมา
อืมอ่ามัน
มันสิบ่ตาย
ไปนี่
บ่
ไปดอก
บ่มา
ทุกหมากไม้ผลไม้ทั้งหลายแหล่บ่กินเลย
มีรถปิกอัพขี่มันไปก็สิมาอยู่บ้าน อ้ายมันมีมานาแต่ลูกกูแม่นน่ะ
ไอ้เนี่ย มีแต่ตากิน
กินโจ๊กกับใจ
ไปเด้อ
แต่ปีกอัพอะไรถึงมาบ้าน
อืม
ไม่
เพราะว่าถึงนั่นแหละ
บ่กินเลย
อืม
หกเจ็ดหมื่นก็ได้ได้ดอก
ไป
กะกะ
บัตรงวดหลายเนี่ยเขาก็วางลงมือสองเลยดอกเดี๋ยวมือมัน
เออ
จะ
ก็ได้
ไปดะ
ขี่มอไซค์ไหม
โว้ยนั่นล่ะ
เออบ่ให้พี่ดอก
ที่ขี่ม้าดอก
อืมอย่า
รถมันหลายไปกระโดดเลยโยม
อืม คุณแม่ก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะ
มันต้องอี
มันเรียกไปอ่ะ
ทางรถเปียบลงไปทางลงเดียวเออ
คันสิโซอั่นสายบัวก็เบิดแล้วแกงส้ม
บอกมันมาน้ำผสมมันเปียง ต้องขี่มาผู้เดียวอ่ะ
อยู่ใกล้บ่
เอามาวันที่เท่าใด
ที่แปดน้ำแรง
เออโอเค
โอ้หา
เขาอันบ่มันมีหมู่อยู่อั่น
มันมีหมู่หลาย
เขาบ่แก่มอไซค์มาให้มันมันเลยบ่อยากมา
เขาบ่เอามอไซค์น่ะมาขี่บ้าน
คุณแม่เลยว่าจอดไว้หั่นล่ะอยู่บ้านมีขี่อยู่
อืม
มึงสิขี่ไปไสเนี่ย
แม่สมอยู่ใกล้กันบ่
อืดแม่นอกรถแม่
เขาคือโสกัน
อยู่ใกล้อยู่
จักบอกให้
เออ
คาโลนะ
ปิดแล้วล่ะบุญ
อยู่เคหาแม่นบอก
ยายนงกับสิมาเด้
ปิด
ยายนงนั่น
มาอั่นบ่
มันหนึ่งสิไปน้ำกันเป็นบ่ <laughs> บ่เว้ากันน่ะ
เออมัน สิติดต่อให้เบิ่งดอก
ยายนงเด้ยายนงกับสิมาเด้
บ่ตะกี้ตะกี้ไหนดงก็ว่าอยู่เอาอั่นพ่อสมเป็นหยังอั่นกับหมู่แม่เด้ล่ะดงคือบ่ไปหารถก็บอกว่าเป็นลูกแม่ก็ได้
อืม
อืมสิกล้าเว้ากับเพิ่นอยู่แหมเพิ่นก็อยู่จั่งซั้นบ่แม่น
ว่าเราบอกคนหรอไม่ยายสมนะเคยบอกแล้ว
อยู่จั่งซั้นเพิ่นก็เป็นหัวหน้าใหญ่บ่กล้าเข้าหาเพิ่น
มันเป็นบ่ค่อยตัว
หัวหน้าใหญ่
บอสตอนเนาะ
ได้เสียหลีได้เกินมาใส่ฮอดสองตัวไอ้ฮ้อน
กินแล้วเดี๋ยว
บ่แม่น
เอาออกจากตัวเนี่ยเด้อขอ
บ่ชอนี่คือหมายความว่า
เริ่มฮ้อนแล้ว
มันใช้
อย่าลืมเอาอันเดี๋ยวเอาสีนี่นะ
บ่ ต้องกอไก่พร้อม
ไก่เรียกออกไก่ไอ้ฮ้อน
มันค่อยเป็นมันใช้กุล
เหมือนมาบอกเอ็นอายุเรียกให้หนูสิไป
แก่แก่
แน่แน่แน่
นั่น
สีนี่ล่ะ
เออแก้แก้เบิดแล้วตัว
มาคือได้หลายโตแท้
ไอ้ได้สีนี่บ่เพราะว่าคัดไปไอ้
ได้บ่ได้ผู้ละตัวล่ะ
ตัวนี่มันตะกอน
ไอ้เลี้ยงไว้ตัวสีนี่ล่ะ
โอ้ก็ไม่แก้นั่น
แก่ใส่อันนี้ล่ะมันฮ้อนเนาะ
ปากสวนๆน่ะเอาบ่เป็นหยังอ่ะ
อืม
อ่าเห็นบ่เลยสีไหมก็มองไง
ได้สีใหม่แล้วนั่นน่ะเอ้ยเป็นมือใหม่เลยลงได้สอง
นี่ละ อ่า
โอ้ยมันนั่งเฮียงกันคือเก่าแล้วนะ
เอา
แต่ปีกายนี่
ยูทูบเบอร์มันก็ลงแล้วตัวน่ะเรียบร้อยตัว
ลงได้สองเที่ยเด้
วอชอตัวน่ะ
จะว่าของหนูจะว่าเสียไปใส่สิ
จะฟ้า
พักกันจมจมมือเขาล่ะ
ไหน
คุณมีใช้จมมือ
เอ้ยจมกับซ้ำจมซื้อ
เมื่อวานเมื่อวานยังยินเสียงจมอยู่
เห็นไอ้มา
เอาใจบัวบัวเล็กตะประตูนะพี่น้อง
เห็นไอ้มาเห็นแตาหอบเสียอ้อยอ้อยออกมาให้
ตรงใส่บัวไหม
กินกินแตะผักปลา
แซ่บแซ่บ
ไอ้หนอมว่า
หยังเลย
มันเบิดแล้วห้อยรถ
จะเพิ่ม
แซ่บเนาะ
กันแล้ว
เมียน่ะบอกว่าจะเฝ้ามันบกจากน้อย
บอดอาย
แซ่บ
มันจะออกมา
ปลาทูกันแซ่
มัน
กิน
บ
รู้ว่าเขาสิให้ไผ
ได้กินแซ่บมื้อกินไหมเฮา
แกงใส่บัวผู้ช่วย
จ้ะ
มันเห็นเขามามันก็แต่งแยงแต่ง
กินไหมครับ
แกงใส่บัวกับสมผักมามา
แยงมาของมันเลยเนี่ยนะ
กินไหมครับมื้อกินไหมได้
ข้าวเดี๋ยวสิเลี้ยงให้อยู่สั่นเดี๋ยว
ไอ้
ขอขวดไม่ได้เลย
จักคน เอา
ได้ยินบ่ได้ยินอยู่เมื่อวานนี่เว้ากัน
มันเอาให้ เอาให้ไอ้ก็เอามาเลยเหรอนะ
ไม่ผมเห็นพอดี
กลัวอัน
เว้ย
ใช้นี่นะ
ทอด
เว้าเลี้ยงเสียตะลุงหิน
อืมก็คืออืม
เราเลี้ยงเสียอันนี้ละคัดใจรีไซเคิลนี่ละ
บ่แม่นเขาบอกว่าบ้านอื่นน่ะ บ้านพวกโตกับฮู้ว่าเป็น
มันยังวางเห็น
อัน
ผู้เนาบ่แม่นอันแม่ข้าง
ปากออมแม่นบ่
เออเอามาวางอยู่ในเปียง
เอิ้นว่าปากออมแม่นบ่
มีผู้ใดกินเนาะ
เออวางไว้ดู
มื้อสิออมบุญ
โอ้ย
มันเลยว่า บ้านหนองแวงน่ะเพิ่นบ่ได้เก็บคือจังบ้านเฮานะบ้านพวกเฮามันไปเก็บ
ถึกตากรรมการซั่นเด้
ผักอะไรแซ่บแซ่บ
ดี อืม
กินซุ้มผีซุ้มหนองก็เสีย
เอาผลไม้บ่
ไปมานุ้ยมาผู้ใดน่ะ
มาใคร
ก็บ่มานั่งกินบอกไอ้กินแมงกินซ้อนเหรอ
อืมกินเลย กินเลยไอ้ยังวะกินมาเลย
ไอเป็นไออ่ะ
ทอดเรื่องไอ
ถ้าไอ้เนี่ยเมื่อคืนนอนบนนั่นเลย
ไอ้
มันหนาวเนาะ
อย่ามากวนเด้อผัวบ่อยู่อ่ะ
แซ่บอยู่เนาะ
ไอ้กับไอ้คือกัน
ปีสม
ฮะ
ไอ้กับบ่กินเนี่ยเด้
สองบก
ผัวบ่อยู่ผัวไปใส่แต่เบ็ดจะมากวนเด้อสำดอก
แซ่บอยู่
บ่มีพาไปหาหมอเด้
โอ้ย ใครตัวไอ้ไก่พาไปหาหมอกับไอ้ยูไอ้ยัด
เออ นั่นละ
บีอันนี้บีมาตานั่นเนี่ยน่ะ
โอเคไป
บีอันลุง
ปทุมปทุม
ยังป่า
อืม
บุกเลยมั้ง
โรงพยาบาล
ลุงบาทบีแท้เลยเด้
มา
โอ้ยถ้าจุดเย็นไว้
เขาก็ปั่นเห็นหน่อไม้เมื่อคืนเนี่ยเขาก็ได้กินหน่อไม้
เออมันเฮ็ดอีหยัง มันต่างอยู่บ่
อีคำ
ไอ้ละเราต้ม
อีคำมาให้ยายละต้ม
บ่เกี่ยวกันเลยเด้
อืม
นะ
อืม
แหนงมันเด้อยู่ไหนก็มีเด้ไก่ไทย
แหนงเนาะมัน
นอก
เก็บอ่ะ
หวานคือหยัง
ตีมื้อนั้นน่ะนอกตี
หวานหวาน
มีกระถางถิ่มเลย
มื้อนั้นนอกตี
ว่าจะว่านอกเถอะเว้ย
อย่าเว้า
เปเลยล่ะ
เอามีรถเขาบอกว่าอะไร เขาขับบ่เป็นเนาะเออ
เห็นว่าอัน
แม่
ยายอ๋อยอีคำ
มาหอดบ้านแม่ แม่เป็นยังไงว่าจะนะสงสัยจะเมา เมาแล้วก็นอนว่าจะบอกว่าได้ผ่าได้ผ่าคนหนูมาปกให้ไหม
เออ อีคำว่าอัน
นอนหลับนี่สิ
ว่ายายอยู่อ่ะ
ตาซักเปิดพัดลมให้อย่างดี
อยู่หน้าห้องน้ำบ่ล่ะ ว่า
คอยเราเปิดอ่ะ
เตี้ย
บ่จังได
หนาวว่าสั่น
นี่แหละบ่คันได้เป็นหยังแหมมันดำเอาดำเอาเอาย่านบ่ทันเฮา
นี่แหละมาร้านมูเนาะ
ย่าน
แม่เนาะ
ย่านบ่ทันหมู่
ย่านบ่ทัน
ย่านเนาะ มันก็ก็บ่
ไอ้เดี๋ยวบ่ทันหมู่ซ้ำ
อย่ามาทันมูเลยเอาดำเอาดำเอาเลย
อีคำยังพูพีเนาะหูเอาไว้ให้
ไอ้คำนั้นยางหลายเลยบ่ทันหมู่ซ้ำ
ยายอยู่เนี่ย
มันนี่วินปะจ้ะ
เรามาบ้านไว้หรอกว่า
บ่ไหวหมูใส่ไก่แล้วบ่ไหววิน
ผู้เดา
เรานอนอยู่หน้า
มาเลย
เบิ่งเงินแต่จากนาทีแล้วทั้งถึง
ห้องน้ำหมดเลยมา เออสนุก เอาแม่นบอกคำสนุก
สิบห้า
ฮะ
สิบห้าสี่สิบเก้าเจ้าน่ะ
ยี่สิบห้านาที
จ้ะบัดนี้ห้าสิบเอ็ด
กินไปกินมาแต่อิ่ม
อืม
อิ่มแล้วเด้ว่าติ
เลยถามเบิ่งที
เอาลงไปหลายๆครับบ่เป็นหยังดอกธรรมดากินไปตามเวลา
เอามันต้องอันนั้นตัว
ตัดเอาไปตัดเอา
ครับ
อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
บ่ตัดก็ตัดครับ
กินเอากินเอาบ่ฟังเสียงไผ
อืม
จบท้ายด้วยผลไม้เลย
เบิบเบิบเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยายนำแม่เด้อค่ะเด้อเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าทุกคนอยู่ดีมีแฮง
ได้ตักมัน
ร่ำรวยสุขผู้สุขคนสวัสดีจ้
ครับ
สวัสดี
ส
า
ค่ะ
วัสดีค่ะ